อุ้ยท่านี้ สวยว่ะท่านี้สวยท่านี้สวยมาก สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mameawaon นะคะ ทุกคนวันนี้มีข่าวดีมาบอกนะจ๊ะบอกเลยว่าวง Red Velvet แบบ comeback oh my god girl รอมานานมากนะคะกับ1 ปี 7 เดือนนะจ๊ะ <laughs> เลิศมากนะคะ นางมากับเพลงว่า Queendom อาณาจักรของราชินีนั่นเอง เลิศ เลิศมาก ตื่นเต้นมากนะคะ teaser มาปังมากนะคะ บอกเลย เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าว่ามันจะปังขนาดไหนนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ Queendom จาก Red Velvet อุ้ยมี AirPods ตกลงไป อายะอายะ เลิศ เห็นเขาบอกว่าท่อนที่แบบเป็นเบรกแดนด้านหลังอะเห็นว่าเขาชอบกันเยอะ อะไรเงี้ยแต่ก็มาดูกันนะคะ น่าจะถ่ายสตูดิโอหมดเลย มีความเป็นเวทมนต์นะคะ มีความเป็นเวทมนต์เห็นไหม เวทมนต์มีความเวทมนต์จริงๆด้วย ทุกคนสวยขึ้นมากเลยอะ ทุกคนสวยขึ้นมาก อุ้ยใส่คอนแทคเลนส์คนละสีตาคนละสีเลย ดูท่อนฮุกดูท่อนฮุกดูท่อนฮุกค่ะ This is sing กันลำดี เลิศ ไป วู้ รอคอยนานมากเลยค่ะ อุ้ยท่านี้ สวยว่ะท่านี้สวยท่านี้สวยมาก มีคนแอบเต้นอยู่ด้านหลังนะคะ ฝากช่องน้องด้วยนะคะ แต่ไม่บอกช่องน้องว่าช่องอะไร ช่องอะไรนะ
ยกเมียวเมียวยก
ยกเมียยกเมียยก มีความ magic เนาะมีความ magic อะไรเงี้ยแบบความเวทมนต์ คนนี้เขาชื่ออะไรนะคนนี้ชื่ออะไรนะ คนเนี้ย เดี๋ยว คนนี้คนเนี้ย น้องคนเนี้ย นี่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 
ไอรีน
ไอรีนน่ารักมาก น่ารักมาก
แอบบอกว่านางอายุ30แล้วนะ
จริงปะ น่ารักมาก อายุ30แล้วเหรอ
Yes
คือพี่สุดเหรอ
ยาชายจ้า
น่ารักมาก แต่เกาหลีนี่แต่งหน้าสวยเลยเนาะแต่งหน้าสวยทุกคนเลยเนาะเนี่ย ผมส้มเวอร์ นี่ท่อนฮุกแล้วเหรอนี่ท่อนที่เขาชอบกันใช่ไหม เอาไหมนี่ท่อนฮุกอยู่ เลิศ ได้ไม้กายสิทธิ์นะคะ จากแฮร์รี่พอตเตอร์ เลิศ มีความแบบเขาเรียกนะเหมือน ไม่วนแหละเออ จบแล้ว จบแล้วค่ะทุกคน จบแล้วค่ะเลิศมากนะคะสมกับการรอคอยนะคะ1 ปี 7 เดือนนะคะบอกเลยว่าดีมากนะคะแล้วก็ทุกคนสวยขึ้นมากแล้วก็ไอรีนคือปังมากคือเหลือเชื่อคือไม่รู้อายุนางว่านางอายุ30จริงๆอะไรเงี้ย ไหนใครอยากรู้บ้างว่าใครแบบเมนใครบ้างก็สามารถพิมพ์มาอยู่ใต้คอมเมนต์ได้นะจ๊ะ อยากให้ไป react อะไรอีกก็บอกได้นะจ๊ะวันนี้เมย์อ้นขอตัวลาไปก่อนนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะฝากเพลง Red Velvet ของ Red Velvet เพลง Queendom มาด้วยนะคะตอนนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย